ต่อไปผักเลยพี่น้องผัก โอ้ยเต้นออกเบิดพี่น้องเอ้ย เขย่าอีกรอบก่อน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดละ แซ่บแน่นอนพี่น้องกุ้งเต้นกุ้งกระโดดเนาะพี่น้องเนาะ ลองซิมมึงครับ พูดละครับผม พูดละ แซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมาพบมาพอกันแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้มาพอกันย่ำเย็นย่ำแลงนะพี่น้องเนาะ ย่ำอากาศดีๆเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลก็ สิมาเฮ็ดกุ้งเต้นให้กินครับพี่น้องคือกุ้งโคโยตีนะพี่น้องเนาะกุ้งโคโยตีพูดละครับผมเบิ่งเอาเด้อกุ้งพูดละพี่น้องพูดละ สดๆเลยพี่น้องเนาะพูดละ พูดละครับผมเห็นไหมครับโอ้ย เฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องมา กินกุ้งเต้นแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้อง กล้องเขาไปนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ กุ้งสดๆเลยอู้พี่น้องเอ้ย พูดละครับผม ซอยหอมซอยกับ ผักก่อนพี่น้อง พูดละครับผมหอม ซอยหอมก่อนพี่น้อง กุ้งเต้นพี่น้อง ปันกุ้งเบื้องหมอลำครับพี่น้อง <laughs> นี่ใบผักสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ หอมๆพี่น้อง มาเด้อกินกุ้งเต้นนำกันครับ แมวก็เริ่มกวนแล้วพี่น้อง มาปรุงได้เลยครับพี่น้อง พริกพี่น้องนี่ พริก หอมๆเลยพริก3 ช้อนพอเด้อพี่น้องนะ3 ช้อน ต่อไปข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วเด้อพี่น้องนะ โอ้ยเลย2 ช้อนได้ข้าวคั่ว นี่ครับผม โอ้หลุดออกจากนั่นแล้วพี่น้อง ต่อไปผงชูรสพี่น้องผงชูรสผงนัว ผงนัวพี่น้องครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่พอดีพอแล้วครับพี่น้องนี่ครับผม บักนาวพี่น้องเลย ปกติต้องใส่บักกอกพี่น้อง บักกอกหาบ่ได้ก็เลยเอาบักนาวพี่น้อง บักนาวก่อน นี่ครับผมบักนาว หอมๆครับ ต่อไปน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา นี่ครับผมประมาณนี้นะน้ำปลา โอ้ยกุ้งเต้นเต้นออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ ฝาปิดเลยพี่น้องเขย่าเลย กลายเป็นกุ้งเขย่า โอ้ย เต้นออกหมดแล้วพี่น้องเลย จับเอาพี่น้องจับเอา นี่ครับผมโอ้ย ต่อไปผักเลยพี่น้องผัก ลงเลยผัก ลงเลยพี่น้อง โอ้ยเต้นออกเบิดพี่น้องเลย เขย่าอีกรอบก่อน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดละ โอ้สีสันมา แซ่บขนาดนี้เลยผมว่าก็ได้ พูดละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บว่าพี่น้องเบิ่งเอา น้ำลายแตกเลยผมว่า พูดละครับผม เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งเอา สีสันบ่ต้องพูดถึง แซ่บแน่นอน ลองซิมมือครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องพูดละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องโอ้ยสีสันแซ่บแน่นอนพี่น้องกุ้งเต้นกุ้งกระโดดเนาะพี่น้องนะ ลองซิมมือครับ พูดละครับผม พูดละ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาพี่น้องมาตักใส่จานก่อน พูดละ พูดละพี่น้องเมื่อเอา โอ้ย สีสันบ่ต้องพูดถึง รสชาตินี่ เด็ดขนาดพี่น้อง กุ้งโคโยตีกุ้งเต้นเนาะพี่น้องเนาะ พูดละครับผมเบิ่งเอา โอ้ยพี่น้องเลย มาพี่น้องมากินน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับผมขาดบ่ได้เลยข้าวเหนียวพี่น้องโอ้ย กับบรรยากาศยามเย็นยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้องโอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดละ คำไม่ใหญ่พี่น้องโอ้ย พูดละครับผมเบิ่งเอาเด้อ มาพี่น้องมา เด็ดขนาดไม่ออกครับ คันใส่บักกอกแซ่บกว่านี้พี่น้องอันนี้ก็พอกินได้อยู่ครับ บักกอกมันสิหอม กูล่ะ เผ็ดกำลังดีเลยพี่น้องกูล่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับเนี่ย เด็ดขนาดพี่น้องมาพี่น้องหมดละ บรรยากาศยามแลง ดีพี่น้อง กินยังกระแสบครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เผ็ดเลยใจเลย คุยเอาคุยเอา พูดละพี่น้อง เป็นปีแล้วพี่น้องไม่ได้กินกุ้งเต้น พูดละ ผักก็งามๆพี่น้อง บรรยากาศดี ฝนบ่ทันตกอยู่ครับมื้อนี้ พุ่นล่ะพี่น้องคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็ม้วนเอาม้วนเอาเนาะพี่น้อง เบิดเมี่ยง แซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง ข้าวคั่วเนี่ยคั่วเอง พริกคั่วเองโอ้ หอมพี่น้องหอมหอมขนาดข้าวคั่ว ผักชีลาวพี่น้อง ใส่อ่อมก็แซ่บเลย คำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย เผ็ดพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ